The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
แม่เป็นลูกสาวคนจีนเกิดที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี แม่เป็นหญิงสาวหน้าตาดี มีหนุ่มๆพายเรือนำมาจีบเสมอ เพราะบ้านแม่อยู่ติดคลอง แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะ ทำไมเก่งยังเลยเพราะคุณตาดุมาก เวลาแม่จะไปไหนก็ต้องให้น้องชายและพี่ชายแม่ ตามไปด้วยทุกครั้ง แม้กระทั่งไปซื้อ ตัวเล็กตัวน้อย ก็ต้องตามไป แม่เป็นลูกสาวคนเดียวในจำนวนพี่น้อง5 คน เป็นลูกสาวคนเดียว แม่ยังมีนิสัยห้าวห้าว ลุยลุย และก็ไม่เคยกลัวใคร เมื่อแม่ได้เจอกับพ่อครั้งแรก ก็ลุยเลย หาเรื่องพ่อเลย ทำให้มีปากมีเสียงกันทันที แต่ว่าต่างกับพ่อที่พอเจอแม่ปุ๊บ ก็ ตกหลุมรักปั๊บ พ่อก็เลยมาสู่ขอแม่ แล้วคุณตาก็ยกให้ทันที เนื่องจากกลัวหนุ่มๆมากมายที่คอยตามจีบจะมาฉุดแม่ไปซะก่อน พ่อมีอาชีพเป็นสารถีรถเมล์ วันหนึ่งขณะที่แม่กำลังพายเรือเพื่อส่งพ่อขับรถเมล์นั้น แม่ก็มีความรู้สึกว่า วันนี้จะเป็นวันสุดท้าย ที่แม่จะได้พบกับพ่อ และในคืนนั้นเองแม่ก็ฝันเห็นพ่อมาหาและบอกกับแม่ว่า พี่ไปแล้วนะ มีคนเขาตามมาเอาชีวิต และทันใดก็มีเสียงผู้หญิงพูดขึ้นมาว่า เนี่ย ตามหาตัวมานานแล้ว เดี๋ยวไปฆ่าเขาไว้ ฆ่าตัวเองไว้ ในอดีต แล้วฝังอยู่ใต้เสาไฟฟ้าที่จังหวัดทางภาคเหนือ และผู้หญิงคนนั้นยังบอกกับแม่ว่าไม่เชื่อไปดูก็ได้ ในความฝันแม่ก็วิ่งตามพ่อเท่าไหร่ก็ไม่ทัน แม่ตกใจตื่นทั้งที่ฝันนั้นยังค้างคาใจอยู่ แต่ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะวันรุ่งขึ้นก็มีคนปตะโกนบอกแม่ที่ท่าน้ำว่า พ่อ ได้ตายแล้ว หลับตายไปเฉยๆในรถเมล์ ตอนนั้นแม่ถึงกับช็อก ตะลึงในความฝันจนทำอะไรนะไม่ถูก ปู่ก็ได้บอกกับแม่ในงานศพว่า ก่อนพ่อจะเกิด ย่าน่ะ ได้ฝันเห็นพญานาคมาโผล่ให้เห็นแค่ครึ่งตัว พ่อตายตอนอายุ33ปี ซึ่งแม่ขณะนั้นมีอายุแค่26ปี แม่ต้องเลี้ยงดูลูกถึง2คน ซึ่งขณะนั้น ตัวลูกอายุแค่7ขวบ น้องชายอายุได้4ขวบ แม่ในตอนนั้นลำบากมาก หลังจากพ่อตาย แม่ก็ได้มาทำงานที่กรุงเทพ แล้วก็ได้พบรักกับพ่อเลี้ยง พ่อเลี้ยงเป็นคนใจดี แต่ว่าชอบ จับนกกระจอกเป็นประจำ ชอบไปเล่นไพ่นกกระจอก โดยเฉพาะวันโกนกับวันพระจะชอบไปวัด วัดดวงกับเพื่อนๆ โดยการไปเล่นไพ่อยู่ที่โรงเจ ท่านไม่ค่อยจะศรัทธาในพระ แต่มีครั้งหนึ่งลูกนิมนต์พระอาจารย์ไปที่บ้านเพราะเป็นวันเกิดท่านพอดี ท่านบอกกับแม่ว่า พระวัดนี้ดูก็มีความรู้นะ มีการศึกษาก็ดี สวดมนต์ก็ไพเราะ ไม่รีบจ้ำสวด เหมือนที่เคยได้ยินทั่วๆไป แม่ของลูกเป็นคนมีองค์ แต่แม่ไม่เคยรู้ตัว องค์มันก็มีทุกคนอะ แต่ว่าองค์พระ ภายใน แม่รู้เพียงแต่ว่าตอนยายคลอดแม่ออกมานั้น แม่ได้หมดลมหายใจตั้งแต่เกิด ร่างกายเขียวเหมือนเด็กที่ตายแล้ว แต่ก็ฟื้นมาได้เพราะมีหมอตำแยได้จับขาแม่ยกขึ้น แล้วก็ตบบัตต้อมสักพักหนึ่ง จึงสำลักน้ำคร่ำแล้วก็มีลมหายใจ ต้องโดนตบถึงจะหายใจได้ แม่มารู้ว่า มีองค์ก็ตอนได้ไปเที่ยววัดแขกกับพี่ชายเนี่ย ในขณะที่เพลงบรรเลงแม่ก็ลุกขึ้นรำตามฉบับแขกได้ทันที ทั้งๆที่ไม่รู้วิธีการรำด้วยซ้ำ แต่แม่ก็รำได้ พอแม่รู้ว่าตัวเองมีองค์ แม่ก็พยายามต่อต้านเพราะแม่ไม่ชอบ แต่ยิ่งขัดขืนเขาก็จะยิ่งทำร้ายแม่ บ่อยครั้งที่แม่รู้สึกปวดหัวอย่างรุนแรง ปวดบ่าเหมือนใครนำมานั่งทับหรือเหยียบไว้ มีองค์มาเข้าแม่หลายองค์ องค์ที่เข้าแต่ละครั้งอาการของแม่ก็เปลี่ยนไปตามองค์นั้นๆคนทรงได้บอกให้แม่รับขัน ถ้าแม่ไม่รับขันจะมีองค์อื่นๆมาทำร้ายแม่ แม่จะไม่มีความรู้จึงได้รับมา แต่แม่ก็ไม่ได้ตั้งสำนักทรงหรือเข้าทรงให้ใคร แม่ก็ยังทำงานเหมือนเดิมและยังเข้าวัดปฏิบัติธรรมตลอดมา หลังจากแม่เข้าวัดแล้วน้อยครั้งที่จะมีองค์มาเข้า คุณตามีความรู้ทางด้านไสยเวท หนังเหนียว แทงฟันไม่เข้า สามารถไล่ผีไล่เปรตโดยการเสกคาถาและช่วยรักษาคนได้ ถ้ามีวิชาแต่ชอบช่วยเหลือคนโดยไม่คิดตังค์ ชอบชนไก่ เคยตีงูตายหลายตัว ก่อนตายท่านนอนเป็นอัมพาตอยู่บนเตียงและก็เป็นโรคเกี่ยวกับกระดูกสันหลังผุ ตายด้วยอายุ60 ปี คุณยายเป็นโรคเบาหวาน ก่อนที่คุณยายจะมีอาการทรุดลงอย่างหนักท่านมีอาการเหมือนธาตุไฟแตก คือมีทั้งเลือดและอุจจาระออกทางทวารหนัก หลังจากนั้นก็ไม่สามารถพูดเดินหรือช่วยตัวเองได้ ต้องนอนให้ข้าวให้น้ำทางสายยาง โดยการเจาะสายยางให้อาหารทางท้องทำให้ท่านเจ็บปวดมาก ร้องครวญครางโหยหวนน่ากลัวมากทุกคืน นอนเป็นอัมพาตทรมานอยู่นานกว่า4 ปี เป็นภาพที่ลูกหลานเห็นแล้วสงสารท่านอย่างจับใจ แต่โชคดีที่แม่ได้เจอกับลุงซึ่งเป็นเพื่อนแม่สมัยเด็ก ที่แม่ไม่ได้พบกันมา10 กว่าปี ครั้งแรกที่ลุงเจอกับแม่ลุงบอกกับแม่ว่าตอนนี้ ได้มาวัดพระธรรมกายแล้วซึ่งถ้าแม่ไม่เชื่อไม่ศรัทธาลุงก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่อยากให้แม่ลองมา จึงทำให้ครอบครัวของลูกได้มีโอกาสเข้าวัดปฏิบัติธรรมและรู้หลักวิชา แม่จึงได้ทำบุญสร้างพระทำบุญกฐินถวายไทยธรรมหมื่นวัด บุญบันไดขาขึ้นและบุญทุกๆบุญไปให้คุณยาย คุณยายสิ้นใจอย่างสงบด้วยวัย73 ปี ตัวลูกเองเป็นลูกสาวคนโตของแม่ซึ่งลูกเป็นเด็กที่คลอดยากมาก แม่ต้องอุ้มท้องทนเจ็บถึง3 วัน หมอตำยาได้เอาเข็มฉีดยาที่ใช้ฉีดคาราบาว กระทิง มาฉีดแม่ก็แล้ว แต่ลูกก็ยังดื้อไม่ยอมคลอดขนาดใช้เข็มขนาดนั้น สุดท้ายหมอตำยาก็หมดหนทาง แม่จึงได้คนไปตามคุณตามาช่วย คุณตาได้ทำน้ำชนิดหนึ่งให้แม่ดื่ม ซึ่งตาบอกน้ำนั้นคือน้ำมนต์ยอดพระคาถา แม่ดื่มไป2 อึกพออึกที่3ตัวลูกก็คลอดออกมาอย่างง่ายดาย โดยที่แม่ไม่ต้องเบ่งเลย เมื่อก่อนตัวลูกเองจะชอบเรื่องการทำนายทายทัก แต่หลวงพ่อบอกว่าเป็นสิ่งไม่ดีลูกจึงเลิกศึกษา และพอลูกตัดสินใจเข้ามาช่วยงานในวัด คนที่อยู่ภายนอกก็จะเห็นว่าลูกเป็นโรคคลั่งศาสนาขี้เกียจ ไม่มีปัญญาหางานทำต้องมาอยู่วัด แต่คำพูดเหล่านั้นไม่ได้สะเทือนใจลูกแม้แต่เล็กน้อย อ๋อเขาไม่รู้จ้ะเขาก็พูดไปตัดรอนกำลังใจเนี่ย เพราะลูกรู้ว่าบุญทุกบุญที่ลูกได้ทำ มีเงินเป็นพันล้านก็หาซื้อไม่ได้ ลูกนั้นอยากสร้างบารมีติดตามหลวงพ่อและหมู่คณะไปให้ตลอดรอดฝั่งค่ะ สุดท้ายลูกขอให้หลวงพ่อมีความสุขมากๆคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา ให้ข้าหลวงพ่อหายเร็วๆให้สิ่งที่ไม่ดีที่เกิดกับหลวงพ่อจงแพ้ความดีของหลวงพ่อ และให้รอยยิ้มหลวงพ่อเป็นรอยยิ้มที่งดงามตลอดไป คำถาม พ่อเป็นพญานาคมาเกิดจริงตามที่ย่าฝันหรือเปล่าคะ เพราะเหตุใดพ่อจึงโรคไหลตาย แม่ฝันถึงพ่อเพราะพ่อตายแล้วมาหาใช่หรือไม่คะ และผู้หญิงในฝันที่บอกแม่ว่าพ่อเด็กเคยไปฆ่าเธอไว้ เธอมีตัวตนจริงหรือเปล่าคะ เหตุการณ์เป็นอย่างไร พ่อตายแล้วไปไหน ได้รับบุญที่แม่และลูกส่งไปให้ และมีความเป็นอยู่อย่างไรบ้าง ท่านฝากบอกอะไรถึงลูกกับแม่หรือเปล่าคะ แม่เคยหมดลมหายใจไปตั้งแต่เกิด แต่มีลมหายใจขึ้นมาอีกครั้งเพราะเหตุใด เคยมีคนบอกว่าเป็นเพราะพี่สาวแม่ ที่ยอมให้แม่มาเกิดแทนนั้นเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าคะ แม่มีร่างทรงจริงหรือเปล่า เพราะวิบากกรรมใดแม่จึงต้องมีร่างทรงหลายองค์ทั้งๆที่แม่ก็ไม่ได้เต็มใจ จะทำอย่างไรองค์เหล่านั้นจึงจะหายไปและไม่สามารถ มาทำอันตรายแม่ได้คะ แม่ชอบปวดหัวอย่างรุนแรงหลายครั้งหน้ามืดมือชา บ่อยๆแม่เคยไปหาหมอเพื่อสแกนสมอง หมอบอกว่าแม่เป็นโรคสมองฝ่อ แต่พอไปอีกครั้งหมอก็บอกว่าไม่เป็นอะไรแล้ว ตกลงว่าแม่เป็นโรคอะไรกันแน่คะ แม่กับพ่อเลี้ยงมีวิบากกรรมใดร่วมกันมา ทำไมเวลาแม่ยืมเงินจากท่าน แม่กับพ่อเลี้ยงนะจ๊ะ แม่ต้องส่งดอกเบี้ยให้ทุกเดือน เหมือนอีกเคสที่ผ่านไปแล้วนะ ท่านจะสามารถเข้ามาสร้างบารมีกับหมู่คณะได้หรือเปล่าคะ คนตายเป็นโรคเกี่ยวกับกระดูกสันหลังผุเพราะกรรมใด ตายแล้วไปไหน ตอนนี้ท่านมีความเป็นอยู่อย่างไร ยายต้องนอนทรมานมากกว่า4 ปีมีร่างกายเน่าเฟะ มีกลิ่นเหม็นเป็นอัมพาตพูดไม่ได้ตาบอด มือหงิกงอแล้วก็ต้องให้อาหารทางสายยาง เพราะมีวิบากกรรมอะไรบ้างคะ และชาติต่อไปจะต้องเป็นอย่างนี้อีกหรือไม่ ทำอย่างไรจึงจะช่วยวิบากกรรมของท่านหมดไปหรือลดลงคะ ก่อนตายท่านมีคตินิมิตเป็นอย่างไร ตายแล้วไปไหน มีความเป็นอยู่อย่างไร บุญที่ลูกหลานทำแล้วให้ยายอนุโมทนาช่วงที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ แต่ลูกหลานกล่าวคำสาธุการแทน ท่านรับรู้และอนุโมทนาบุญได้หรือเปล่าคะเพราะท่านอยู่ในสภาพพิการอย่างนั้น การอนุโมทนาบุญแบบไม่เต็มใจ กับการอนุโมทนาบุญแบบเต็มใจแต่ไม่สามารถพูดออกมาได้ บุญนั้นแตกต่างกันอย่างไรคะ ลุงที่เป็นกัลยาณมิตรให้แม่นั้นเคยทำบุญกันมากับแม่อย่างไร เพราะเหตุใดจึงไปเจอกันช้า ลุงสร้างบารมีมากับหมู่คณะอย่างไรคะ ตัวลูกทำไมจึงคลอดยากที่ลูกคลอดออกมาได้ด้วยน้ำมนต์นั้นเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าคะ แต่พุทธนนท์ที่ผ่านมาลูกมีหน้าที่อย่างไรในกองทัพธรรม ได้ลงมากี่รอบคะ มีผังบวชมากับหมู่คณะบ้างหรือเปล่ามีผลการปฏิบัติธรรมอย่างไร สามารถพยุงตัวกลับดุสิตบุรีวงมนต์พิเศษได้หรือเปล่า และลูกฝันเห็นหลวงพ่อบ่อยๆเพราะอะไรคะ ลูกมีพระที่เคารพเหมือนพี่ชายอยู่รูปหนึ่ง มีหน้าตาคล้ายๆกันอยากทราบว่า เราเคยทำบุญร่วมกันมาอย่างไร มีหน้าที่อย่างไรในกองทัพธรรม มีผลการปฏิบัติธรรมเป็นอย่างไร ได้ลงมากี่รอบคะ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
หามหนึ่งที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า พ่อไม่ได้เป็นพญานาคมาเกิดตามที่ย่าฝันไป เป็นแค่เรื่องฝันไปตามเรื่องตามราวของท่านเท่านั้นแหละจ้า พ่อเป็นโรคไหลตายเพราะ กรรมในอดีต พ่อน่ะได้เคยไปฆ่าผู้หญิงคนที่แม่ฝันถึง จริงๆแหละ ได้เหตุที่ในชาตินั้นได้ไปบีบคอเธอตาย เพราะเธอขี้หึงนะระแวงว่าพ่อไปมีหญิงใหม่ ทั้งๆที่พ่อเนี่ยไม่มี จึงบันดาลโทสะด้วยความเมา เมื่อเธอตายแล้วก็เอาไปฝังที่ใต้เสาไฟฟ้าดังที่แม่ได้ฝันเห็นจริงๆเลยจ้ะ ก็แปลกดีนะ ในชาตินั้นพ่อตายแล้วไม่ได้ไปมหานรก เพราะต่อมาชาตินั้นนะ ภายหลังจากฆ่าเธอตายแล้ว ก็ได้บวชอยู่หลายพรรษา แล้วก็อุทิศบุญไปให้เธอ แต่ภรรยาในชาตินั้นยังมีความผูกพันทั้งรักทั้งแค้นอยู่ ตายแล้วเธอก็ไปเป็นภูต ภูตนี่ต่างกับผีนะ แล้วก็ต่างจากปีศาจ ตายแล้วเธอก็ไปเป็นภูต จะคอยเฝ้าติดตามสามีซึ่งต่อมา เมื่อลาสิกขาแล้วบวชได้หลายพรรษาต่อมาก็ลาสิกขาแล้วก็ป่วยตาย แล้วก็มาเกิดเป็นพ่อของลูกในชาตินี้ แต่ผู้พิศวาส เป็นอดีตภรรยาชาตินั้นก็ยังมาตามเอาตัวพ่อไป ภายหลังจากที่พ่อตายแล้ว เพื่อเอาไปอยู่ด้วยกัน เอาไปเป็นภูตด้วยกัน ต่อมาพ่อก็ได้รับบุญที่อุทิศไปให้ก็ทำให้พ่อมีชีวิตที่ดีขึ้น ท่านฝากมาบอกว่าท่านต้องอยู่ใช้หนี้กรรมต่อภรรยาเก่าที่เป็นภูตดังกล่าว แล้วขอขอบคุณที่ส่งบุญมาให้ เจอภูตพิศวาส และพ่อก็ไปเป็นภูต แต่ว่ามันมีบุญมีฐานะดีขึ้น แต่ถ้าพ่อหมดกรรมเมื่อไหร่เนี่ยคือถ้าลูกส่งบุญไปอีกเนี่ย พ่อก็จะหลุดจากการเป็นภูตตรงนี้ไป เพราะนั้นก็เป็นหน้าที่ที่ลูกจะต้องสั่งสมบุญและอุทิศไป แม่เคยหมดลมไปตั้งแต่เกิดแต่มีลมหายใจขึ้นมาอีกครั้งเพราะ กรรมที่เคยฆ่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยในอดีตชาติชาติหนึ่ง ที่แม่รื้อบ้านแล้วไปเจอลูกหนู ตัวแดงๆครั้งหนึ่ง จึงเอาลูกหนูตัวแดงๆไปทิ้งในน้ำจนมันตายนะมาส่งผลให้หมดลม แต่ว่ามีบุญที่เคยช่วยเหลือคนป่วยเรื่องยูกยารักษาไข้ ต่างๆนั้นนะมาช่วยไว้ ให้รอดพ้นจากความตายจ้ะ ตามที่มีคนมาบอกว่าพี่สาวแม่ยอมให้แม่มาเกิดแทนนั้นก็ไม่จริงจ้ะ แม่เป็นร่างทรงเพราะในอดีตแม่ชอบนับถือพวกผีเจ้าเข้าทรง จึงมีเชื้อให้พวกนี้มาตามนะ แต่ในชาตินั้นพอแม่มาเจอหมู่คณะก็เลิกนับถือ ผีทรงเจ้าสิงพวกนั้น แต่เชื้อเก่าที่มีอยู่สำแดงออกมา จึงทำให้แม่อยู่ในวงจรนี้จ้า จะแก้ไขก็ให้แม่สั่งสมบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนาให้มากๆแล้วหักดิบตัดใจเลิกสิ่งเหล่านั้น โดยใจที่เข้มแข็ง สู้กันสักวันหนึ่งแค่นั้นเองแหละไม่ช้าชื่อเหล่านั้นก็จะหายไปเองจ้ะ พอเราไม่นะ เดี๋ยวก็หายไป แม่ปวดหัวมือชาบ่อยๆเพราะ กรรมในอดีตที่ชอบทุบหัวสัตว์ทำอาหาร เช่นทุบหัวปลาบ่อยครั้งนำมาส่งผลจ้ะ แม่เป็นโรคที่เกิดจากวิบากกรรมดังกล่าว ดังนั้นจึงทำให้กรรมมาบดบังหมอทำให้หมอไม่อาจวินิจฉัยโรคให้ถูกต้องได้จ้ะ แม่ ขอยืมเงินจากพ่อเลี้ยง ต้องส่งดอกเบี้ยทุกเดือนเพราะแปลกดีเหมือนกันนะ กรรมในอดีตเรื่องนี้มีเหตุคือกรรมในอดีตแม่ก็เคยทำอย่างนี้ คือให้หมู่ญาติเขายืมเงินและตัวเองก็คิดดอกเบี้ยกับหมู่ญาติ รวมทั้ง สามีของตนเองด้วย ในชาตินั้นนะมารวมส่งผลจ้ะ ก็คิดดอกกับสามีด้วย กับหมู่ญาติด้วย พ่อเลี้ยงก็มีสายบุญมากับหมู่คณะบ้าง แต่บางๆเราก็จะต้องใช้ความพยายามและต้องอดทนมากหน่อยที่จะนำพาท่านมาสร้างบารมีกับหมู่คณะได้จ้ะ หากไม่เลิกเล่นไพ่นกกระจอกเมื่อใครตายใจหมอง ใจจะเศร้าหมองเพราะมองเห็นภาพการเล่นไพ่นี้ ก็จะไปอบายจ้ะ จะเจอไพ่นกกระจอกเป็นเหล็กร้อนหล่นลงใส่ ท่านมีบุญบวชในระยะสั้นดังนั้นลูกก็จะต้องแนะนำให้ท่านดู DMC บ่อยๆ สักวันหนึ่งท่านก็จะมาบวชช่วงสั้นได้จ้ะ คุณตาเป็นโรคเกี่ยวกับกระดูกสันหลังผุเพราะ กรรมในอดีตและปัจจุบันชอบทุบตีสัตว์ เช่นชอบตีงูจนตาย กับชอบชนไก่เป็นต้นมารวมส่งผลจ้า ตายแล้วก็ไปอยู่ยมโลกของมหานรกขุมหก ได้เป็นสัตว์นรกครึ่งคนครึ่งไก่เนี่ยขุมพนันเนี่ย ตีกันกับสัตว์นรกอีกตัวหนึ่ง ซึ่งมีกรรมประเภทเดียวกันจนตายกันไปข้างหนึ่งตายเกิดตายเกิดอย่างเนี้ยทุกข์ทรมานมาก ให้ทำบุญอุทิศไปให้ท่านเยอะๆเพราะท่านอยากพ้นกรรมจ้ะ ยายต้องนอนทรมานมามากกว่า4 ปี มีร่างกายเน่าเฟะมีกลิ่นเหม็นเป็นอัมพาต พูดไม่ได้ ตาบอดมือหงิกงอและต้องอาหารทางสายยางเพราะ กรรมในอดีตชาตินั้น สามียายเป็นนายพราน เมื่อสามีจับสัตว์มาได้โดยกับดักแล้วก็นำมาให้ยายซึ่งเป็นภรรยาในชาตินั้นผูกมัดขาที่บาดเจ็บ ถ้าสัตว์พยายามจะดิ้นมากๆยายก็จะเอาไม้ทุบแข้งทุบขาสัตว์เหล่านั้น บางครั้งดักจับนกมาได้ก็หักขาหักปีก แล้วก็ผูกแขวนไว้เป็นต้น ทำเป็นอาจินเลยกรรมเหล่านี้เรามารวมส่งผลจ้ะ ท่านยังจะต้องไปรับกรรมดังนี้อีกหลายชาติเพราะยังไม่หมดวิบากกรรมจ้ะ ก่อนตายก็ไม่หมองไม่ใส พอตายแล้วก็ไปเกิดเป็นมนุษย์แล้วก็ไม่อาจจะรับบุญได้จ้ะ บุญที่ลูกหลานทำให้ยายในช่วงที่ท่านมีชีวิตอยู่ ลูกหลานให้ยายอนุโมทนา แต่หลานกล่าวคำอนุโมทนาแทนยายนั้นก็ทำให้ท่านได้บุญ ใจท่านก็ใสขึ้นไม่ต้องไปอบาย เพราะท่านมีกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารอยู่ด้วยจ้า แต่บุญที่ทำให้ท่าน และอนุโมทนาท่านนี้ อุ้มเอาไว้ จึงทำให้ท่านไปเกิดเป็นมนุษย์ดังกล่าวเลยจ้า การอนุโมทนาแบบไม่เต็มใจนั้นก็ได้บุญบ้างนิดๆแถมเป็นบุญเจือความขุ่นมัว พอตายแล้วก็จะไปเกิดเป็นยักษ์ชั้นต่ำจ้ะ เป็นยักษ์โลโซ การอนุโมทนาบุญแบบเต็มใจแต่พูดไม่ได้นั้นก็จะได้บุญเต็มที่ เพราะทุกอย่างขึ้นอยู่กับจิตใจเนี่ยเป็นหลัก เมื่อบุญส่งผลก็จะได้ตามกำลังบุญที่จะนำไปสู่ภพภูมิที่ดี เช่นดาวดึงเป็นต้นจ้ะถ้าทำด้วยจิตที่เลื่อมใสเต็มที่ ลุงที่เป็นกัลยาณมิตรให้แม่นั้นท่านก็เคยเป็นกัลยาณมิตรกันมาในอดีต ส่วนที่แม่มาเจอคุณลุงช้าเพราะเวลาแม่ทำบุญมักจะตัดสินใจช้า และมักเกี่ยงว่าเอาไว้ก่อนมั่ง ขอคิดดูก่อนมั่งจ้ะ ลุงเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาโดยเป็นกองเสบียงจ้ะ ตัวลูกคลอดยากเพราะกรรมในอดีตชอบขังสัตว์ไว้ในกรง ใช้เลี้ยงนกในกรงไว้ดูเล่น ส่วนที่คลอดออกมาได้นั้นก็ได้บุญที่เคยสร้างมากับหมู่คณะ บุญที่เคยปล่อยสัตว์ไปปลา ไม่เกี่ยวกับดื่มน้ำมนต์หรือไม่ดื่มจ้ะ พุทธนาที่ผ่านมาลูกก็เป็นกุลธิดา ที่เบื่อหน่ายชีวิตการครองเรือน เบื่อมากเลยเมื่อมาเจอหมู่คณะ เข้าใจเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตแล้วก็ตั้งความปรารถนา จะประพฤติพรหมจรรย์สร้างบารมี แต่กรรมกาเมเก่ายังไม่หมดจึงต้องมาเป็นผู้หญิง ได้เป็นกองเสบียงมาจ้ะ ชาตินี้ลูกก็สมปรารถนาแล้วที่ ปรารถนามาอธิษฐานมานะ ก็ประคองตัวให้ดีจะได้พ้นจากกรรมกาเมเจ้าชู้ ถ้าลูกประคองตัวได้ จนหมดอายุไขประพฤติพรหมจรรย์ ชาตินี้ก็จะเป็นชาติสุดท้ายที่เป็นผู้หญิงจ้ะ ชาติต่อไปก็จะได้เป็นผู้ชาย มีผลการปฏิบัติธรรมเห็นดวงใสตัวรอดกลับดุสิตบุรีได้จ้า พระที่ลูกเคารพแบบพี่ชายเนี่ยเมื่อพุทธันดรที่ผ่านมา ท่านเป็นทหารพระราชาที่ออกบวชได้ออกบวชตามพระราชา มาบวชแล้วก็ช่วยงานเผยแผ่จนตลอดชีวิต มีผลการปฏิบัติธรรมได้กล่าวถึงพระธรรมกายเอาตัวรอดกลับดุสิตบุรีได้ เรามาสร้างบารมีได้ทั้งสองรอบเลยจ้า ท่านก็ไม่ได้มีบุญร่วมกันอะไรมาเป็นพิเศษกับตัวลูกเลย แต่เป็นสมาชิกสร้างบารมีกับหมู่คณะมาเหมือนเหมือนกันนั่นเอง หน้าตาก็ไม่คล้ายกันเท่าไหร่หรอก ลูกคิดไปเองเนี่ย อีกทั้งท่านตั้งใจจะบวชตลอดชีวิตเหมือนพุทธันดรที่ผ่านมา ก็ลูกก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีของลูกให้เต็มที่กันแล้วกัน ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญ แล้วอธิษฐานจิตตามติไปดุสิตบุรี วงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.